ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามาให้อาหารลูกกุ้งกันนะครับ ลูกกุ้งที่เพิ่งออกได้ประมาณ 4-5 วันนะครับ ตัวนี้คือเลี้ยงในบ่อปูนนะครับ บ่อซีเมนต์ขนาด บ่อร้อยนะครับ เมตรคูณเมตรนะครับ ขนาดของบ่อ อนุบาลอาหารด้วยไข่ตุ๋นนะครับ ของชอบกุ้งเลย การให้อาหารนะครับ เราเอาไข่ที่เราตุ๋นมาบี้นะครับ บี้ในน้ำเลยครับ ให้มันละลายออกนะครับ นี่นะครับ ลูกกุ้ง จุดๆเนี่ยนะครับ ลูกกุ้งฝอยนะครับ ตัวเล็กๆอยู่เลยครับ ตัวนี้กำลังทดลองเลี้ยงดูนะครับ ทดลองเลี้ยงดูประมาณ 10 ท่อก่อนนะครับ 10 ท่อ เลี้ยงโดยการใช้ออกซิเจนนะครับ ไม่งั้นกุ้งจะน็อกตายหมด <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวถ้าการทดลองนี้ประสบความสำเร็จนะครับ เดี๋ยวมาแนะนำวิธีการเพาะเลี้ยงกุ้งฝอยในบ่อซีเมนต์ให้ดูนะครับ ว่าทำการเพาะเลี้ยงยังไงนะครับ ครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ